ขณะที่พันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับการนครบาลได้เดินทางไปพบกับนายสมชายจุติกิจเดชาหรือว่าหลงจู๊สมชายหลังจากศาลแขวงที่ระยองได้อนุมัติให้ประกันตัวค่ะ โดยพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับการสันติบาลก็เดินทางไปยังศาลแขวงระยองนะคะเพื่อดักรอพบกับนายสมชายจุติกิจเดชาหรือว่าหลงจู๊สมชายที่ถูกตำรวจค้นบ้านและถูกนำตัวไปยังกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับการดำเนินการเพื่อที่จะจับกุมกับหลงจู๊สมชายนายสมชายจุติกิจเดชาและนำไปสู่การตั้งข้อหา ที่มาที่ไปของความเป็นหลงจู๊สมชายนี่คืออะไรช่วงนี้ดิฉันจะคุยกับคุณชัยกรใบเงินบรรณาธิการข่าวภูมิภาคของ ThaiPBS ค่ะคุณชัยกรคะถ้าดูเรื่องของการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดที่เชื่อมโยงไปสู่การจับกุมตัวหลงจู๊สมชายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
ต้องย้อนหลังไปนิดนึงครับเมื่อวันที่ 14 มกราคม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับมีพลเมืองดีแจ้งให้ตำรวจทราบว่าจะมีการขนย้ายตู้สล็อต ออกจากพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 หรือภาคตะวันออกของเรานี่แหละครับ ตำรวจเนี่ยก็ได้ไปสกัด ตามไปสกัดถึงอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว พอเข้าตรวจค้นเนี่ยก็ได้พบตู้สล็อต178 ตู้บรรจุอยู่นะครับทีนี้ พอพบแล้วเนี่ยก็มีการสอบสวนขยายผลจากคนขับนะครับสอบสวนไปเรื่อยก็พบว่าตู้สล็อตทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งไปที่ จังหวัดขอนแก่น นะครับก็มีการตามแกะรอย จนพบว่ามีโกดังแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เป็นที่เก็บของตู้สล็อต ก็ตำรวจก็ไปขอหมายศาลค้นปรากฏว่าภายในโกดังแห่งนี้เนี่ยพบตู้สล็อตอีก418ตู้นะครับ แล้วก็มีการสอบสวนเจ้าของ โกดังก็มีเบาะแสว่ามีบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาขอเช่าเดือนละ 50,000 แต่เก็บอะไรไม่รู้นะครับก็มีการปฏิเสธไปตำรวจก็พยายามสืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนพบเครือข่ายของหลงจู๊นี่แหละครับ เป็นคน จ้างวานให้นายวราวุธเนี่ย ส่งตู้สล็อต กลุ่มเนี่ยล็อตนี้แหละไปที่จังหวัดขอนแก่น
และการตั้งข้อกล่าวหาต่อหลงจู๊สมชายในครั้งนี้ก็คือการจัดให้มีการเล่นการพนันและโทษก็จะมีแค่ปรับจะจบแค่เพียงเท่านี้เหรอคะ
ครับ คงไม่จบครับเพราะวันนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า ไม่จบแค่นี้แน่นอนจะมีการดำเนินคดีเรื่องการฟอกเงินเนื่องจากว่า หลงจู๊เนี่ยทำเป็นเครือข่ายแล้วเข้าข่ายฟอกเงินจะต้องมีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินที่มีอยู่นะครับว่าตรวจสอบบัญชีทั้งหมดเลยว่าเงินที่มีอยู่หรือทรัพย์สินที่มีอยู่ได้มาอย่างไรซึ่งโดยกฎหมายของปปงเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาจะต้องชี้แจงให้ได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาหรือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้หรือการจับกลุ่มหลงจู๊ครั้งนี้เลยครับ
ค่ะ และจากการไปค้นบ้านของหลงจู๊สมชายนี่ก็ดูเหมือนตำรวจจะได้พบสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนด้วยนะคะไปพบอะไรบ้างคะ
วันนี้เนี่ยเข้าไปค้นหลายจุดนะครับแต่ หลักฐานที่ตำรวจค้นพบเนี่ยที่เอามาแถลงข่าวเนี่ยก็น่าสนใจนะครับมีทั้ง เหรียญ นี่มันมีนัยยะนะครับเหรียญเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการเล่นการพนันเพราะว่าใช้เหรียญเนี่ยไปหยอดตู้สล็อตนะครับก็มีเหรียญกองอยู่จำนวนมากเหมือนกัน ได้คุยกับเจ้าที่ตำรวจทำไมถึงมีเหรียญเขาก็บอกว่า อาจจะแลกไม่ทันเอาไปแลกหรือเอาไปแปลเป็นแบงค์หรือเอาไปฝากหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไม่ทันมันก็อาจจะตกค้างอยู่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี หลักฐานเกี่ยวกับ สำเนาโฉนดซึ่งมัน น่าจะเกี่ยวเนื่องกับการพนันหรือการจำนองจำนำอะไรสักอย่างหรือเป็นหลักฐานที่ ค่อนข้าง จะ เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นการเล่นแล้วเสียซึ่งโฉนดแต่ละอันเนี่ยอาจจะเป็นของลูกค้าเอามาจำนองหรือจำนำไว้
ค่ะ
อันนี้คือเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาเปิดเผย
ค่ะจริงๆหลงจู๊สมชายนี่ทางตำรวจเองก็คงจะพยายามแกะรอยตามตัวมาแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่ามาถูกจับกุมถูกนำตัวไปที่บ้านพักถูกตรวจค้นในช่วงเวลานี้และสัปดาห์หน้าก็กำลังจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยค่ะคุณชัยกรติดตามมานานนี่มีความเชื่อมโยงกันบ้างไหมคะ
นะครับ ครับ ครับ ก็น่าจะเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าช่วงโดยเฉพาะวันนี้นะครับนอกเหนือจากการจับหลงจู๊แล้วเนี่ยยังมีน้องชายคุณธนาธรเข้าไปมอบตัวตำรวจกองปราบรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องสินบนนะครับมันเป็นจังหวะที่ ทุกอย่างเนี่ยมาแมทกันพอดีนะครับคดีที่อาจจะถูกซักฟอกถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องบ่อนแล้วการระบาดของโควิดเนี่ยถือว่าประเด็นสำคัญที่ฝ่ายค้านกำลังจะหยิบยกขึ้นมานะครับ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าวันนี้ก็เลยเป็นวันที่เหมือนวันดีเดย์ครับก็ทำซะเพื่อลดระดับลดดีกรีของการอภิปรายไม่ไว้วางใจลง
ค่ะก็คงจะต้องติดตามว่าจะเป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกัน
นะครับ
ในรัฐสภาสัปดาห์หน้ากันมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะสำหรับกรณีหลงจู๊ขอบคุณคุณชัยกรมากค่ะ
ครับ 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 ครับครับ